Win นะครับ จัดไปแจ่มๆนะครับ 12,600 นะครับ ดูฝั่งซ้าย ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Fortune Ox นะครับ เพื่อเปรียบเทียบระหว่างเว็บตรงกับเว็บเอเย่นนะครับ โดยที่ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นเว็บเอเย่นส่วนฝั่งขวานะครับ จะเป็นเว็บตรงนะครับ ก็ส่วนเว็บตรงนะครับ ก็จะเป็นเว็บ ironx 123 นะครับ ที่ผมเลือกเล่นมาอยู่ตลอดนะครับ เว็บนี้เขาก็จะมีสูตรสล็อตแจกให้ฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้นะครับผมเอาทุนเข้ามาเว็บละหมื่นนะครับ แล้วก็เลือก bet เท่ากันนะครับ 280 บาทนะครับ เลือกเปิดเทอร์โบแล้วก็หมุน auto 50 ครั้งนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ ปั่นเวลาเดียวกันหมุนเท่ากันครับ กดพร้อมๆกันไปเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นเว็บเอเย่นนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเว็บตรงนะครับ มาดูกันว่าเว็บตรงกับเว็บเอเย่นนะครับ จะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ไปครับเว็บตรงนะครับ เข้า respin แล้วนะครับ มาครับคูณ 10 มาไหมคูณ 10 มาไหม สวยงามครับผมช็อตนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ฝั่งขวาเว็บตรงนะครับ มาแล้วครับเดือดเดือดไปเลยครับ mega win นะครับ จัดไปแจ่มๆนะครับ 12,600 ครับ ดูฝั่งซ้ายนะครับ หมุนไป 30 รอบแล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะครับ ได้กินก็ได้กินทีละ 20 บาท 30 บาทนะครับ มาดูเว็บตรงนะครับ เว็บตรงไปต่อเลยครับ หมุน 50 ครั้งนะครับ ตอนนี้เว็บตรงนะครับได้มาอีกแล้วนะครับ ช็อตนี้นะครับ big win นะครับอีก 5,600 นะครับ ในส่วนของเว็บเอเย่นนะครับ ดูเว็บเอเย่นบ้างครับ เข้ามาเหมือนกันนะครับ มาเหมือนกันไหมนะครับ ไปครับผม ฝั่งขวาเว็บตรง ฝั่งซ้ายเว็บเอเย่นนะครับ ดูครับ ดูเว็บเอเย่นนะครับ โอ้โห เข้าทั้งทีได้ 1,400นะครับ หมุนครบ 50 ครั้งนะครับ bet ละ 280 สุดท้ายเหลือ 1,900นะครับ มาดูเว็บตรงกันต่อครับ เข้าอีกแล้วนะครับช็อตนี้นะครับ สวยๆเลยครับผม 5,600 อีกครับ แตกหนักแจกจริงนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ ironx 123 นะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับ add ไลน์ไปที่ @ironx123 นะครับ แต่เกมยังไม่จบนะครับ ไปดูกันต่อครับว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ หมุน 50 ครั้งนะครับ bet ละ 280 ทุนหมื่นเดียวนะครับ เว็บละหมื่นนะครับ ไปครับผม ต่อเลยครับ ดูครับ เนี่ยครับ จะมีรางวัลให้ตลอดนะครับ ดูดิครับเนี่ยนะครับ ไปเปรียบเทียบกับเว็บเอเย่นนะครับ ต่างกันลิบลับเลยครับ โอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหมุน 50 ครั้งนะครับ bet ละ 280 นะครับ เว็บตรงได้กำไรนะครับ ทั้งหมด 13,804 บาทนะครับ ส่วนเว็บเอเย่นขาดทุนไป 8,000 กว่านะครับ ก็หากใครสนใจนะครับ ก็ add ไลน์ไปที่ @ironx123 นะครับ เว็บนี้เว็บตรงนะครับ จากอเมริกานะครับ เกมมากกว่า 10,000 เกมนะครับ แล้วก็มี ทั้ง UFA Betfix แล้วก็ Army Bet ให้เลือกเล่นนะครับ ฝากถอนออโต้ 30 วินะครับ ไม่มีขั้นต่ำนะครับ เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงไม่ปิดปรับปรุงนะครับผม ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ